เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming กันอีกแล้วนะครับผม และในวันนี้ครับเราอยู่กับเกมคุกไม่ใช่คุกกี้รัน Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกแล้วนะครับผมโอ้ติดปากนะครับผมวันนี้เรามาอยู่เกมใหม่กันบ้างนะครับ วันนี้ครับเราจะมาสักทีกันนะครับผมกับตู้ฉลองครบรอบ 7 ปีนะครับผมเรารอกันมานานมากนะครับผมนานจนไม่รู้จะนานยังไงแล้วนะครับผมก็เตรียมเพชรมาไว้พร้อมแล้วนะครับผมไปเล่นมาเพิ่มอีกได้มาเป็น 1,686 เพชร นะครับผมเดี๋ยววันนี้ฮะเป้าหมายของผมวันนี้ครับเราจะเอาให้ได้โกเบ4นะครับผมส่วนโกเบ God เนี่ยเป็น optional นะครับผมจะเอาก็ได้หรือไม่เอาก็ได้แต่ว่าต้องได้โกเบ4นะครับผมบอกเลยผมเตรียมเพชรมาเยอะขนาดนี้นี่เพื่อการนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเรามาเช็ค value ตู้ก่อนว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ ค้างรอแป๊บนึงนะครับทุกคนเครื่องผมช้าโอเคนะครับเราก็จะมีโกเบ4นี้นะครับผมเราจะมี มังกร1ดาวมีโกคูนาเมกนะครับผมเวอร์ไวมีเบ6ปีมีโกคู โกเบเบจิโต้นะครับตัวนี้ผมก็ยังไอ้ตัวนี้ไม่ต้องมานะครับผมโกคู4อันนี้ผมลุงไปแล้วตัวนี้มาก็ดีนะครับผมเก่งอยู่นะครับเบจิโต้3ปีครับ ECA นะครับเก่งอันนี้ก็มาก็ได้ปลดเส้นทางเพิ่มนี้ก็มาก็ได้นะครับส่วนตัวนี้ไม่ต้องนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูตู้ของโกคู God กันบ้างดีกว่านะครับผม โกคู God นะครับผมก็จะมีเป็นโบลี่อันนี้ตัวข้างตู้นะครับเป็นฟีสฟูลพาวเวอร์ถ้าผมได้ก็ดีนะผมก็จะได้ ทำทีมสวอนเอเนมี่ได้นะครับผมมีโกคู UI นะครับผมมีบูฮังนะครับผมแล้วก็โกจิต้าบลูนะครับเบจิโต้บลูนะครับโต5ปีนะครับแบบต้า5ปีมี3ปีนะครับผมมี2ตัวนี้ซึ่งผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับผมโอเคครับก็จะประมาณนี้โอเคครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเปิด discount ก่อนนะครับผม ผมคิดว่า discount ผมน่าจะเปิดได้เพชรก็จะหายประมาณ230นะครับเดี๋ยวเราเปิดที่ตู้ God กันก่อนเลยดีกว่านะครับผม ดูสิ ได้อะไรไม่ได้อะไรนะครับ ไหนดูสิอันนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงนะครับผมไม่รู้ว่ามีเสียงอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่าผมอัดแยกนะครับผมอัดแยกเป็นตัว อ้าวแตกหนึ่งยังไงเอ่ยแตกสองไหม โอเคแตกหนึ่งนะครับ ผมอัดแยกนะครับเป็นใช้เป็นไมค์ของ iPad นะครับกับ อัดเป็นอัดเสียงเขาเรียกอัดวิดีโออีกทีหนึ่งนะครับผมอัดแยกกันเลยนะฮะเสียงมันจะได้ดีกว่านะครับโอเคครับมาร์เซยันได้อยู่ปลดเส้นทางนะฮะ มีตัวอะไรอีกวิดีโอโกคู คูลิลินโอเคปลดเส้นทางเพิ่มอีกนะเพราะจริงตัวนี้ผม90แล้วนะ3เส้นทางแล้วนะ โอเคนะครับมา ต่อนะครับ ตู้2เราจะเปิดตู้โกก็อต discount ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเปิดตู้โกเบ4แล้วเดี๋ยวเปิดยาวเลยนะครับยิงยาวอ้าวทรังอุ้มไมค์ครับผม ยังไงดีโกเบ God เลยเปล่าโกเบ God เลยเปล่าโกเบ God เลยเปล่า ยังไงดีครับไซยา2ไซยา3โอเคไซยา3นะครับผม1 feature นะครับการันตี1 feature เรามาดูกันว่าจะได้อะไรนะฮะถ้าได้โกเบก็อตก็รู้เรื่องครับปิดตู้ตั้งแต่ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผมแต่ผมก็วางแผนว่าจะใช้เพชรหมดอยู่แล้วนะครับ นะครับมาจินเบจิต้านะฮะโอเค น่าจะการันตีแค่นี้นะครับผมมีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหม โอเคครับ บูเทนคุสนะฮะ ปิดคูม โอเคครับโกคูตัวนี้โอเคอยู่นะครับผมเป็นตัวGSSR ใช่ไหมนะครับเป็นนำ Turtle School เขาเพิ่งทำ Dokkan Awakening มานะฮะโอเคครับมา loop รอบที่3ครับผม3ฟรี1นะฮะรอบนี้ โกเทงคุสนะครับผมเอ้ยโกเทนไม่ใช่โกเทงคุสพูดผิดนะฮะ โอเคครับ เปิดยาวๆนะครับผมคลิปนี้ผมบอกเลยว่าผมอัดยาวๆเลยนะครับผมตัด part เดียวจบนะฮะไม่มีการตัดแยกแต่อย่างใดนะครับผม โอเคครับไม่น่ามีอะไรมั้ง คิดว่านะไม่น่ามีอะไร ถ้า SR มาผมขอเป็น ในนี่ได้ไหมขอเป็นจากโก้เขียวจะไปลง World Tournament นะครับ ยังขาดอยู่ตอนนี้มีเจ้าสื่อแล้ว โอเคนะครับผมเป็นสุพีมไคนะครับผม มาครับรอบฟรีนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดตู้โกเบ4กันดีกว่า ยังไงรอบฟรีมีอะไรดีไหม โอ้โหไม่น่ามีอะไรดีมั้งเนี่ย เป็นโกฮังกับเจ้าสื่อนะครับ ถ้าจะให้การันตีจริงๆต้องได้เซโน่ไม่ก็มิติของโรเซนะครับผมมิติของโกคูแบล็กถึงจะได้ตัวใหม่เลยทันทีนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นอย่างเช่นเป็นเบจิโต้บลูนะครับผมแอนิเมชันพวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นการันตี LR เฉยๆนะถ้าเป็นเบจิโต้ธรรมดาก็การันตี feature ตัวหนึ่งนะครับทั้งอุ้มไมก็การันตี feature ตัวหนึ่ง อะไรนะ บู เอยสตานขี่บูก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการันตี feature เหมือนกันนะฮะโอเคครับไม่มีอะไรดีนะครับตู้ God โอเคครับมาเดี๋ยวเราไปเปิดตู้โกเบ4กันบ้างดีกว่านะครับผม มา ตัวนี้คือตู้ main ของผมนะครับแต่เอาจริงๆอ่ะตัวผมอยากได้ตัวในตู้ผมอยากได้ของ โกเบ God มากกว่านะ ถ้าว่าตามตรงนะครับเพราะว่าโกเบ God อ่ะมันค่อนข้างที่จะดีกว่า นะครับผมไอในเรื่องไม่ใช่ดีกว่าเดี๋ยวใช้คำว่าอะไรผมยังไม่มีตัวที่มันอยู่ในตู้อ่ะเช่นฟีดฟูลพาวเวอร์อย่างเงี้ยตัวนี้ตัวเต็งเลยนะครับผมตัวเก่งมากเพราะว่าศัตรูในแบบในด่านที่เราเจอกันส่วนมากจะเป็นพวก class super นะครับผมจะเป็นพวกคลาสตัวดีแล้วมันเพิ่ม damage กับตัวดีนะครับโดยเฉพาะกับโกคูเนี่ยโกคูเนี่ยค่อนข้างเยอะนะเอาจริงๆอ่ะในด่านเยอะมากนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโหดนะฮะ ได้อะไรดีไหมเนี่ย โอเคครับวีรัสนะปลดเส้นทางไปนะครับ สุ่มมาหนึ่ง loop แล้วยังไม่มีอะไรนะครับไม่เป็นไรครับเพชรเราเหลือเยอะนะครับผมเราจะเปิดไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะได้นะครับผมมี1,600มันต้องได้แหละจริงๆนะครับผมถ้าไม่ได้เนี่ยไม่รู้จะว่าไงเอาเบจิต้ามายังไง ฟิวชั่นไหม ฟิวชั่น ไม่ฟิวชั่นโอเคนะครับผมแย่ว่ะ <laughs> แย่เลยนะครับ อ่ะไป เปิดไปนะครับ ไม่น่ามีอะไรมั้ง multi นี้ผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรผมข้ามเร็วๆเลยแล้วกันนะเพื่อความไม่เสียเวลานะ โอเคอ๋อ2ตัวเลยเหรอ เบจิต้า3 2ตัวเลยเหรอ เกินไปมั้งเนี่ยโอเคครับมารอบ45เพชรนะครับ rotation ที่3ขอแอนิเมชันดีๆหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเวจิต้ามาอย่างงี้ฟิวชั่นไหม ฟิวชั่น สวยบูไหม โอ้เบจิโต้ธรรมดานะครับโอเคยังดีอยู่ครับเป็นการันตี1 feature นะครับมาเรามาดูกันครับว่าจะได้ตัวอะไรนะฮะ มา เรามาเช็คกันดีกว่านะว่าจะได้ตัวอะไรนะนี่จากโก้เขียวผมได้แล้วโอเคเก็บไว้นะครับ เบจิต้า GT นะครับผมโอเคปลดเส้นทางหนึ่งนะครับของผมมี 69% มาปลดไปแค่เส้นทางเดียวนะครับใช้ได้ใช้ได้ โอเคนะครับมา ได้อะไรเอ่ยย้ำช้าฟรอส ผมต้องได้อะไรดีๆแหละผมว่านะเพราะว่าผมไปลองเล่น Dokkan Simulator มาไอ้ Summon Simulator มา ผมได้นะเว้ยผมได้ตัว โกเบสี่ใน300 400เพชรนะ มันต้องได้บ้างดี โอ้มาปูตัวเดียวอีกได้ตัวได้อะไรไหมเนี่ยเซโน่ไหมเซโน่ไม่มีโอเค อย่างนี้ทรงนี้กระจกแตกไหม กระจกแตกแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันการันตี SSR ตัวหนึ่งนะหนึ่งครั้ง ครั้งที่สอง16ตัวนี้นะครับ16เขียวนะฮะ มาครับมาเราเปิดลุยยาวๆเลยครับเรามีอีก 1,466 นะครับเปิดได้อีกไม่รู้กี่รอบนะไม่เคยนับ มาอะไรมาไหม มาครบนะครับแต่ว่ามันไม่มาเป็น combination อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็การันตี SSR ตัวหนึ่งฮะแต่เราก็ยังมีลุ้นครับเรายังมีลุ้นว่าเราจะได้โกเบ4หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผม ระยะ2ด้วยแม่ โอ้คูลิซ่าโอเคนะครับตัวนี้หลัง ECA ก็เก่งนะครับเล่นในทีม Wicked Bloodline ได้นะ ใช้ได้ใช้ได้ มา มิติโรเซดิเมกาเซโน เร็วๆคุณลินกับทังส์นะครับ มีอะไรไหมเนี่ย combination นี้อ่ะกระจกแตกอะมาครับเรามาดูกัน เผื่อมีลุ้นครับเผื่อมีลุ้นกระจกแตก3รอบเอ้ย2รอบไม่ใช่3รอบ3รอบแล้ววะ1ครั้ง ครั้งที่2ไม่มีโอเค เป็นมังกร4ดาวนะครับตัวนี้น่าจะตัวเก่า มาครับรอบที่3นะฮะ หรือถ้าจะให้พูดได้ถูกก็คือต้องเป็น multi ที่7แล้ววะ โอ้ย combination มึงเนี่ยสุดยอดเลย เฮ้ย ยังไง ไปดิหนังสือสีรุ้งแต่จริงหนังสือสีรุ้งมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วปะ เอายังไงเนี่ย วิสก็ได้นะ นะครับ ผมได้มาแล้วโอเคมาครับรอบฟรีนะครับของฟรีมักจะมีอะไรดีเสมอนะครับเรามาดูกันว่าจะจริงหรือเปล่านะฮะ ดูสิมีอะไรดีไหม อ้าวเบจิต้ามา ฟิวชั่นเปล่าฟิวชั่นไหมฟิวชั่น สวย blue blue yes blue เอาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วยังไงดี โกเบซีโกเบซีไม่เอาโกคูซีไม่เอาเบจิต้าซีขอเป็นโกเบซี มา เรามาดูครับทุกคน จะได้อะไรเอ่ย มาดูนะฮะ ดูสิ โอ้เป็นโกคูนาเมกนะครับโอเคอยู่ครับปลดเส้นทางเพิ่มนะฮะใช้ได้อยู่ตัวนี้ก็ต้องการปลดเส้นทางเพิ่มอยู่นะผมแล้วมันจะโหดขึ้นมากเลยนะฮะ แต่ว่าโกนาเมก มีตัวอื่นอีกไหมเนี่ยขอโกเบสี่ซ้อมอีกตัวหนึ่งไม่มีนะครับเป็นแหน่เป็นโกนาเมกเหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับเป็น LR ตัวแรกนะครับผมที่ได้ในตู้นี้นะฮะโอเคไปครับต่อเลยนะยาวๆฮะ 1,300ขอร้องอย่าให้เปิดหมด ไม่อยากใช้เพชรหมด โอ้โหเป็นคาลิฟ่าฟ้าตัวนี้นะครับผม AGL นะฮะ ค่อนข้างเดือดพอสมควรเลยโอเคมาครับต่อฮะ ยาวๆนะครับผมคลิปนี้ จะเปิดจนกว่าจะได้นะครับ มันต้องได้แหละเฮ้ยเบจิต้ามาฟิวชั่นเถอะขอร้องขอเป็นบูอีกรอบมึง โอ้โหมึงไม่แม้แต่นี่เลยกระจกแตกแน่นอนมาทรงเนี้ย ถ้ากระจกแตก2ครั้งก็เป็นการันตี LR นะฮะ1ครั้ง ครั้งที่2ครั้งที่2ไม่มีโอเค เบจิโต้ม่วงโอเคตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะหลัง ECA ก็เก่งนะครับซับทีมป่ะผมจำไม่ได้ว่าซับทีมไหนนะครับไม่ชัวร์เหมือนกันโอเคครับมาต่อเรามี 1,200นะครับเปิดเอ็นยาวๆฮะ บอกเลย เฮ้ยวิสมาว่ะโหวิสไม่มากับพร้อมกับเทพบิวอ่ะ เอาเฮ้ย เดี๋ยวตัวหนังสือสีลุ้งแต่ไม่แปลงร่างคืออะไร คืออะไรคืออะไรวิสไหม กระจกแตกหนึ่ง อ่ะกระจกแตกก็ได้กระจกแตกสองไม่มีโอเค โอ้แล้วก็บูตัวนี้นะครับบูตัวนี้ผมทำตันไปแล้วนะครับดาวลุงไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไปขายทิ้งนะครับผม มาขอมิเตโรเซหน่อย หน่อยได้ไหม เฮ้ยเบต้ามา ฟิวชั่นไหม ฟิวชั่น ฟิว โอ้ไม่ฟิวชั่นนะครับเรียบร้อย พิกโกโลนะฮะตัวไหนไม่รู้นะครับไม่ใช่พิกโกโลเหลืองที่เป็นไอ้นี่ด้วยนะที่เป็นโดคันเฟสด้วยนะ มาครับต่อนะมี1,100นะ ผมบอกเลยนะครับว่าผมทุ่มสุดตัวกับตู้โกเบก็อตนะฮะเพราะว่า ผมจะไม่ไปเสี่ยงเปิดตู้โกไม่ใช่ตู้โกเบก็อตตู้โกเบ4พูดผิด ผมจะไม่ไปเสี่ยงกับตู้โกเบก็อตนะครับผมถ้าผมยังไม่ได้โกเบ4นะฮะ จริงๆนะครับเพราะว่าเราอยากได้ไงเราอยากได้จริงๆนะครับตัวเนี้ยโกเบก็อตมันก็เก่งมันก็เท่นะแต่ว่าคือแบบ โกเบ4มันแบบมันในนี่กว่าไงมันเดือดกว่า ขอร้อง โอ้ยเอ้ยตัวนี้โอเคอยู่นะครับผมดรเกโลกับหมายเลข19นะฮะ ใช้ได้อยู่ผมยังไม่มีนะครับผมจีเหมือนกันนะฮะ โอเคครับ เอ้ยเราต้องปัดดวงหน่อยว่าผมว่าเราต้องปัดดวงหน่อยเว้ยโกเบ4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  4โอเคไปต่อนะครับมาปัดดวงกันหน่อยครับปัดดวงกันหน่อย มันจะได้ช่วยได้บ้างนะครับผม มาเปล่าปัดดวงช่วยได้เปล่าปัดดวงก็ช่วยได้ไหม ช่วยได้จริงๆไหมวิสมาด้วยนั่นน่ะ วิสมาก็ต้องได้ป่ะ ต้องได้แล้วป่ะ ระยะ2อย่าระยะ3นะระยะ3ไปแล้วก๊อตได้ไหม ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรนะครับเปิดเรื่อยๆนะครับมา ได้มาจินเบจิต้านะครับผมโอเค ตัวนี้ก็ ECA ไปแล้วนะครับก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก มาครับเพชรเราจะแตะจะลงไปแตะ1,000แล้วนะฮะ มาดูกันว่าจะได้ไหมขอร้องอ่ะโกเบซี โอ้โหมึงพิกโกโลมาคนเดียวด้วยนะมี combination ของพิกโกโลไหม มีไหม แบบว่า combination ของพิกโกโลกับโกคูแล้วการันตีได้ LR ตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้ โอเคครับมารอบฟรีครับรอบฟรีรอบฟรีของดีเสมอจำไว้รอบฟรีของดีเสมอมา หน่อย อ้าว17 18ครับมาเป็น combination ครับยังไงดี ผมไม่รู้นะว่าพูดว่าอะไรนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่หูฟังนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เราก็เปิดกันไปเรื่อยๆครับ เอา3แล้วก๊อตไหม3ธรรมดานะครับเรามารอดูกันครับว่าจะได้อะไรนะครับน่าจะได้การันตี feature ตัวหนึ่งแหละ เราต้องรอดูว่าจะได้อะไรนะครับ feature 1ในกี่ตัวนะของโกเบซีอ่ะโหเยอะอยู่นะ แต่เราอย่าย่อท้อครับ โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยนี่ยังไม่ใช่ตัว feature ไม่ใช่เหรอ ต้องไปเรื่อยๆนะ ไม่นะครับผมโอเค ได้อะไรอีกโหยมาจูบนะครับตัวหลัง ECA ไปแล้วอีกก็เก่งนะแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับผม โกเบซีหน่อยลูกมา1,000ก็เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยเพชรอะ เปิดได้อีก20เอ้ยถังอุ้มไม้มาครับเอาแล้วยังไงดี ยังไงดีถังอุ้มไม้มาอย่างนี้มันต้องได้แล้วจังหวะเนี้ย มาเรามาดูนะครับทุกคนจะได้ไหม จะได้ไหม โอ้โหเบจิโต้3 ปีนะครับผม ขอตัวอื่นด้วยได้ปะ คือมันก็เก่งแหละหลัง ECM มันก็เก่งแหละแต่คือโกเบสี่คือ main point อ่ะเข้าใจเปล่า โกเบสี่คือ main point เลยนะ เว้ได้ไหม อุปยันทังนะครับ บาดัก โอเชียนิสโอตัวนี้ตันตัวนี้นี่ไปแล้วนะครับโอเค ได้เวจิโต้3มาอีกตัวหนึ่งครับเอาจริงๆมันตันแล้วอ่ะเดี๋ยวผมต้องเอาไปแลกเหรียญนะครับ เฮ้ยขอดีๆหน่อยมาหน่อยดิเร็วๆบูขีสตานไอสตานขีเออนั่นแหละอย่างนี้เลยที่ต้องการมาต้องมาแล้วจังหวะนี้ต้องมาแล้วมาแล้วต้องมาแล้วจริงๆมันต้องมาแล้ว ผมบอกเลยนะครับมันต้องมาจริงๆแล้ว ก๊อตไหมไม่ก๊อตโอเคไม่เป็นไรขออย่างน้อย ขออย่างน้อย โกเบซี โกเบซี ต้องมาแล้วจังหวะนี้19นะครับ ช่างมันตอนนี้ โกเบซีไหมโกเบซีไหม ยังไม่ใช่นะครับตัวอะไรเอ่ย โอเคเบจิโต้แดงนะครับผม ได้อยู่เปิดเส้นทางเพิ่มแต่โกเบซีสิ เม เดี๋ยวซิว่าเผื่อมีเพิ่มอีกนะครับ โอ้ยทั้งกับไอ้นี่นะครับผมทั้งกับโกเทนนะโอเค จริงๆเลยนะครับโอเคครับต่อนะฮะ เปิดตู้นี้จนกว่าจะได้ครับมา มันต้องออกบ้างแหละโกเบซีอ่ะจริงๆ โหยเป็นไอ้นี่นะครับเป็นเทนชินทางกับบูนะครับมาเปิดเรื่อยๆฮะ 1,600มันจะไม่ออกเลยจริงๆหรอมันเป็นไปไม่ได้ปะเฮ้ยก๊อตมาแล้วครับเอาแล้วยังไงดี นี่แหละจุดนี้แหละต้องมาแล้วจริงๆมันต้องมาแล้วตรงเนี้ย โอ้ยตกใจนึกว่าเฟกเอากดไม่ติด โอเคครับ ต้องได้แล้วจังหวะเนี้ย ต้องมาแล้ว โกคู GT นะครับโอเคดีอันนี้ปลดเส้นทางแต่ขออย่าเป็นตัวแบบ main ขอตัว main จริงๆไม่ใช่ตัวนี้ ขอร้อง เบจิต้า4นะครับผมโอเคอยู่นะครับปลดเส้นทางเพิ่มแต่เราต้องการโกเบซี อีกตัวนึงครับเราต้องรอดู SSR อีกตัวนึงนะ จะเป็นตัวอะไรเอ่ย เป็นบูนะครับผม โอ้ยเหนื่อยเลยกู โอเคนะครับไม่เป็นไรไปครับรอบฟรีครับของฟรีมักจะดีเสมอนะครับ มา ดูกัน17 18นะครับมา combination อีกแล้วนะครับ ยังไงดี ต้องได้แล้วจังหวะนี้จริงๆ 1,600มันจะไม่ออกเลยมันเป็นไปไม่ได้เว้ยทุกคน3ครับ God ไหม God ไหม God เอาแล้วมาอีกแล้วครับ God อีกแล้ว God อีกแล้ว ยังไง ขอเลยเนี่ยมาต้องมาจังหวะนี้ มาไหม ขอร้อง ขอร้องละ ยาจิโรเบ้นะครับ จีส โอเคมีไหม ต้องมีต้องมีจริงๆต้องมี โอ้โหเป็นตัวนี้ครับเอาตัวแรกตัวแรกละตัวที่สอง ตัวที่สาม ขอร้องโอ้โหแม่งออกมาเป็นซามัสอีกสุดยอดเลยครับเกม ไปครับกดต่อนะฮะ ถ้าเรายังไม่ได้โกถ้าผมไม่ได้โกเบ4ผมไม่ move on ไปตู้โกเบ God นะผมบอกแค่นี้เลยนะฮะแล้วถ้าเกิดหลังจากนี้ผมยังไม่ได้ผมก็จะเปิดไปเรื่อยจนกว่าจะได้นะผมจะเอาเพชรจากไอ้พวก celebration นี่แหละมาเปิดแต่เดี๋ยวคงเก็บเปิดทีเดียวนะครับอาจจะเปิดรอบ2อ่ะ จนกว่าจะได้ไว้ทุกคน นี่ครับไปต่อนะ ขอไม่ติดโรเซ ไม่มีนะครับแอนิเมชัน เฮ้ยเบจิต้ามา ฟิว เอ้ยไม่ใช่ฟิวชั่นโปตาร่าเออนั่นแหละมันก็ฟิวชั่นเหมือนกันแหละโอ้โหไม่มีนะครับไม่มา โอ้โหสุพิมพ์ไข่นะครับสุดยอดเลยนะครับ โอเคครับมา รอบที่สามรอบที่ไหนแล้วไม่รู้นะครับกดจนเพชรเหลือ700แล้วเนี่ย โดนเท่ากับโดนกับตู้นี้ไปประมาณ800กว่าแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่าเราเอาเพชรไปเปิดโกเบก็อตด้วยไง มาครับ โอ้ไม่นี่ด้วยไม่แปลงร่างด้วยกระจกแตกใช่ไหม กระจกแตกมาขอแตก2ทีขอแตก2ที แตก1แตก2ไม่มี เฮ้ย สงสัยดวงผมเอ้า มาเฉยเลยครับอะไรกันครับเนี่ย มาจากไหนครับเนี่ย บท2เส้นทางแล้วนะครับผม79เปอร์แล้วนะ เฮ้ยอย่างนี้แปลว่าโกเบ4ต้องมาป่ะ ถ้ามันมาอย่างเงี้ย เรามีโอกาสได้โกเบ4นะครับมา ได้ไหม เฮ้ยโอ้โหได้เป็นตัวนี้แทนนะครับผม เป็นโกฮังกับอิคาลัสใช่ไหมเออชื่อนะครับมารอฟรีครับมาของดีของฟรีของฟรีมักดีเสมอครับมายังไงเอ่ย17กับพิโกโลไม่ใช่ combination นี่หว่าใช่ไหมผมไม่รู้เหมือนกันนะครับคิดว่าไม่น่าใช่ มากระจกแตกอะแม่งแตกบ่อยเหลือเกิน สุดยอดเลยนะครับ แตกหนึ่ง แตกสองแตกสอง ไม่มี มันมีไอ้นี่ของตัวเองวะ ซุปเปอร์ไซยัน3ไม่รู้เหมือนกันว่าเก่งว่าแต่น่าจะเป็นตัวที่อัปเดตมาตอนช่วงดราก้อนบอลฮีโร่นะ แคปมา อีก700เมตรต้องได้บ้างแหละจริงๆ เอา combination นะครับโกฮังกับพิกโกโลครับรอบก่อนผมได้โกคู2 3เพราะอันนี้นะรอบนี้เอ้ยมาแล้ว yes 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 ในที่สุดมาแล้วครับทุกคน <laughs> ในที่สุดนะครับเซโดนะครับเซโด yes ได้แล้วทุกคนรอดูเลยนะครับรอดูกันเลย รอดูกันเลยผมไม่ได้โม้นะครับ นี่ไง yes ในที่สุดนะครับมาทีนะโกเบซีโอ้โหกว่าจะมาเพชรหมดไปเยอะอยู่นะทุกคน เยอะเอาเรื่องเลยอ่ะ โอ้โห เอาซะเหนื่อยเลยเว้ยทุกคนแล้วตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งเอาเข้าไป สุดยอดมากครับ โอ้ย โหเอาซะเหนื่อยเลยทุกคนเหนื่อยจริงเว้ย เฮียได้แล้วว่ะ ผมล็อกไว้ก่อนเลยเว้ย เฮียยังเหนื่อยโอเคครับเดี๋ยวเราเปิดอีก2วันติให้มันครบนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราย้ายไปตู้โกเบก็อตกันดีกว่านะฮะ เอาถังอุ้มไม้มาอีกเอายังไงเนี่ยยังไงเนี่ยมาอีกเปล่ามาอีกเปล่า มันต้องมาอีกแล้วมันต้องมาอีกแล้วแหละจริงๆ มาครับโกเบสี่เอ้ยแล้วนี่ไงลองคาเมฮาเมห้าด้วย มันต้องมาแล้วครับทุกคนผมบอกเลยเบิ้ลแอนิเมชันแบบนี้เพิ่มมาอีกสักตัวหนึ่งปลดเส้นทางไป ตัวนี้ยิ่งปลดเส้นทางยิ่งเก่งนะครับเพราะว่ามันจะยิ่งได้เบิ้ลไม้ตายอีกอะไรอย่างงี้มันจะยิ่งโหดอีกเพราะมันเป็นตัว stack เป็นเบจิโต้3นะครับผมเฮ้ยไม่แน่ไม่แน่แต่ยังไม่แน่เว้ยทุกคนเปิดไปก่อนอีก ยังไง ยังไงดี มีอีกไหมหมดแล้วหรือเปล่าหรือมีอีก หมดแล้วนะครับมือทั้งมาโอเคเดี๋ยวเราเปิดอีกรอบนึงนะฮะ เป็น556นะครับแล้วเดี๋ยวเราย้ายไปเปิดตู้ โกเบก็อตกันนะครับผมอ้าวถังอุ้มไม้มาอีกแล้ว LR รัวๆเลยครับจังหวะนี้ยังไงดี ยังไงดี โอ้โหแล้วไม่มีนี่ด้วยไม่มีแอนิเมชันด้วยกระจกแตก2รอบแน่นอนจังหวะนี้ต้องมาแล้ว แตก1แตก2สวยเอาแล้วครับผม LR มาอีกแล้วตัวอะไรกันครับจังหวะนี้เรามาดูกัน ขอเป็นโกเบซี่อีกตัวหนึ่ง เป็นโกเบ เวจิโต้แดงนะครับผม เวอร์ไวนะฮะโอเคไม่เป็นไรครับเฮ้ยต้องมาอีกตัวต้องมีอีกตัวหนึ่งต้องมีอีกตัวนึง มาอีกว่ามีอีกว่า ผมบอกแล้วครับมันต้องได้ฮะเป็นซุปเปอร์ไซย่า2โอเคเวจิต้านะครับมีตัวไหนอีกไหม ยังไม่หมด มีอีก ตัวอะไรอีก เป็นทั้งโอเคทั้งแดงตัวนี้หลังก็หลังมันอีเซไปยังผมจำไม่ได้น่าจะยังเนาะโอเคครับมารอบฟรีนะครับแล้วเดี๋ยว เราไปเปิดตู้โกเบก็อตกันนะฮะ มาดูกันเผื่อได้อะไรตบท้ายนะครับก่อนไป เฮ้ยเบต้ามาฟิวชั่นเปล่าผมโลภนะครับตอนนี้จังหวะนี้ผมโลภมากนะฮะ ไม่ฟิวชั่นนะครับไม่เป็นไร โอเคนะครับ ถึงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมเป็นตัวละคร55% ของ โกเบซี่ก็เก่งนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะก็ยังโหดมากๆอยู่ดีนะครับผม อ่ะมาแล้วเราเปิดยาวๆเลยครับมา 1,600นะครับผมเราเปิดเอาให้สุดเลยนะ ดูซิได้อะไร น่าจะเป็น SSR ธรรมดาปะ ไม่น่ามีตัวอะไรนะครับคิดว่า บูเด็กนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราย้ายมาเปิดตู้นี้กันบ้างนะครับผมกับตู้โกเบก็อตนะฮะ